สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำข้าวมันไก่ค่ะ วันนี้พาเป็นแม่ค้าเด้อ ไม่ใช่เราอัดคลิปอยู่ วันนี้จะพาเป็นแม่ค้าค่ะ แม่ค้าข้าวมันไก่ อันนี้ข้าวที่เราหุงแล้วแล้วเรามาตักใส่แพ็คค่ะนี่ค่ะ ตักใส่แพ็ค ก่อนที่เราจะใส่เครื่องเราก็ตักใส่แพ็คก่อน นะคะ ข้าวที่เราหุงเสร็จแล้ว วันนี้พามาเป็นแม่ค้า ข้าวมันไก่ เตรียมไว้ค่ะ ใครจะเอาไปทำก็ไปทำได้นะคะ สร้างรายได้ให้กับตัวเอง แพ็คข้าวกล่อง วันนี้พามาทำข้าวมันไก่ค่ะ ไก่เราก็สับไว้แล้ว ก็เหลือตักข้าวนี่แหละค่ะ น้ำซุปเราก็กรอกแล้วน้ำจิ้มเราก็กรอกไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เราตักเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ ใส่น้ำซุปกับ น้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ น้ำซุปกับน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะคะ นี่ค่ะ เรากำลังใส่เลือด ใส่ลงไป เลือดนี้เราก็ต้มนะคะ เพื่อไม่ให้มันคาว ต้มแล้วเอาใบมะกรูดทิ้งใส่สักหน่อยนึง มันจะดับกลิ่นคาวของเลือดเลือดไก่นี่แหละค่ะ อ่า ใส่เลือดเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ แตงกวาค่ะ แตงเราก็หั่นไว้แล้ว อ่า เราก็ใส่แตงกวาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ไก่ค่ะไก่ที่เราเตรียมเอาไว้ นี่ค่ะ ไก่ที่เราสับไว้แล้วเรามาใส่กันเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะใส่เยอะอยู่นะคะใส่เยอะ ขายที่ตลาดแถวบ้านเนี่ยขายไม่แพงเลยนะคะ แพ็คละยี่สิบบาท เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะเราใส่เสร็จหมดแล้ว นะคะ ใส่ไก่แล้ว ใส่แตงใส่เลือดแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ต่อไปเราจะใส่ผักชีกับช้อน เราก็ใส่ผักชีเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่ช้อน ช้อนผักชีเสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบบาทค่ะแพ็คหนึ่ง ขายอยู่ตลาดป่ารกฟ้าค่ะ นะคะ น่าทานมาก ต่อไปเราก็จะมาแพ็คค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการแพ็ค ขออนุญาตเอาถุงมือออกก่อน แพ็คมันต้องใช้แม็กแม็กหนีบ ถ้าใส่ถุงมือมันไม่ถนัดค่ะ อ่าแล้วเรามาแพ็คกันเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ข้าวมันไก่ อ่าเราก็จะแพ็คให้เสร็จแพ็คไปเรื่อยๆแพ็คให้เสร็จค่ะ นี่ค่ะ แพ็คเสร็จแล้ว แพ็คเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาข้าวมันไก่ เราจะมาเก็บใส่ตะกร้ากันนะคะ นะคะเก็บใส่ตะกร้า เก็บใส่ตะกร้าเพื่อที่จะได้ เตรียมเอาออกไปขาย ผ้าลองหน่อยไม่ให้มันวิ่ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับข้าวมันไก่วันนี้ ใครจะเอาไปทำเป็น อาชีพเสริมก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย